ช่วงนี้มาดูประเด็นในเรื่องของกระแสการถูกโยกย้ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระแสข่าว ถูกโยกย้ายพร้อมเชื่อมั่นในการทำงานที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวถูกโยกย้ายจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า ไม่เคยให้ความสำคัญกับกระแสข่าวดังกล่าว แต่ให้ความสำคัญกับการทำงาน โดยเชื่อมั่นว่าการทำงานที่ผ่านมา มีวินัยและการจะดำเนินการเรื่องใดที่มีความสำคัญจะผ่านการหารือ และได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาก่อนเสมอ
ผมไม่ทราบเลยนะครับว่าจะมีเรื่องอย่างนี้ เพราะผมไม่เคยอ่านข่าวแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับข่าวเหล่านี้นะครับ ผมทำงานอย่างเดียวนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ผมก็มาทำงาน เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าถ้าผมทำงานไอ้ข่าวแบบนี้เนี่ย ผมไม่มีความรู้สึกหวั่นไหว
กระแสข่าวมันเกิดมาจากว่าการโยกย้ายครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าการให้ตำแหน่งระดับผู้บังคับการระดับอะไรเนี่ยไม่ได้ตามที่ต้องการ ตรงนี้ท่านยืนยันเรื่องการโยกย้ายยังไง
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมชื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง เป็นข้าราชการตำรวจที่มีวินัย การจะทำการหรือกระทำการใด ๆ ผม ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญ ผมจะต้องนำขึ้นหารือหรือกราบเรียนให้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ได้รับทราบ ผมจะไม่ใช้อำนาจหน้าที่ของผมโดยพละการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่ดำเนินการ เป็นสิ่งที่ผมได้นำกราบเรียนหารือและได้รับความเห็นชอบและความ ยินยอมจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นผมสบายใจครับ และผมเชื่อว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้ ในหัวใจผมเลยที่ว่าจะเป็น
พลตำรวจเอกสมยศยืนยันด้วยว่าการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทุกครั้งไม่เคยกลั่นแกล้งใคร แต่เป็นไปตามความรู้ความสามารถและความเหมาะสม รวมทั้งยังเป็นการร่วมพิจารณาจากคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้วย